นี่ อันนี้ปลาอันเดียววะ
อ่าปลาแฟก
ปลาขาวปลาแฟก <laughs> จุกยังบ่ได้ปะนี้
บาดนี้สำเนื้อเป็นหน่วยแก้วดวงประเสริฐเมือง
คนละส้นฟัง
ยอด
ลาวเทนา
อีอ้อเป๊ะ
เลี้ยวเบิ่งห้องห้องเสือทั่วดินแดนดาว กวางภาษาสาวเสือดีเจอ
สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอู่ล้องชานตอนนี้ อากาศหนาวแฮงใส่เสื้อกันหนาวสามซ้อน ตอนนี้พวกเราสามคนนี่ กำลังเดินทางกันไป ซ่อนเนาะทุกคน เพราะว่าซ้ำเหนือนะฝนเมื่อวานฝนตกเมื่อคืนเมื่อคืนก็ตกเมื่อคืนหากระเซาตอนนี้น้องจึงได้ออกเดินทางได้ คือแบบพยายามบ่อยากตากฝนนะย่าเป็นไข้ ตอนนี้ก็คือพวกเรากำลังจะเดินทางไปซ่อนเนาะแต่อู้กับบูฮูว่าจะไปซ่อนอยู่ใส่เพราะว่าตุ๊กที่พาไปเนาะตุ๊กที่พาไปเบื้องการซ่อนของการไปซ่อนของสาวซ้ำเหนือเนาะว่าที่เป็นอะไรก็คือตุ้ยๆนะว่านุ่งเสื้อใหญ่ แล้วก็ใส่พวกอันนี้เข้าไปอีกเนาะเพราะว่ามันหนาว
อากาศเย็นเย็นเนาะ
อากาศเย็นแหงเย็นแบบ
หนาว
ตอนนี้กำลังขี่ไปเนาะอันนี้เป็นบ้าน อันนี้เส้นทางตัวนี้จะเป็นเส้นทางไปเมืองซอนเนอะทุกคน เมื่อปีกายที่อูมาเนาะ
อากาศ
แมน
อันนี้แถวนี้เอิญว่าบ้าน
บ้านอย่างเกาะ
บ้านปุ้ง
บ้านพุง
บ้านปุ้ง
บ้านปุ้ง
บ้านปุ้งเนี่ย บ้านเป็นก็เรา
โอ้หัวเสียงคือเด้อหัวเสียง
เอาเวลาเขาลงปวดมาก่อนนะ
บ้านก่อนี่
อันนี้ตัวนั้น
บ้านก่อกับบ้านกลางที่อย่างไรเด้อ
ยังไม่หอด มันก็บันยิ้วบันกะ
ทุกคนเบิ่งบรรยากาศโอ้
บันขาดบันกะ
เย็นขนาด หนาวเลยมันเย็นหนาว ลงน้ำต้องสั่นแน่นอน เดี๋ยวท้ายเบื้องตอนหอดหนองตอนหอดห้วยเนาะที่เราจะซ้อน ตอนนี้ก็คือฝนตกแห้ง แต่ว่าอีกอันนั้นมันจะหอดบ้านที่เราจะไปซ้อนแล้วทุกคนก็เลยต้องอดทนหน่อยนึง มาหอดเครื่องทางแล้วฝนตกแห้งพวก
จบประเทศเนปะครับ
แม่รู้แหงตรงแหงเขาแหงเขาดูสภาพแต่ละคน
ฉันมาทำอะไร
ตกแค่ตกว่าคิดว่าที่เสาแล้วเนาะเสาดีๆแล้วว่าทำไมว่าเครื่องกลางเครื่องหัวเราฝนตกแค่ตกว่า
เดี๋ยวนี้เขาอยู่ปันองค์เด้อ
ทางหนาวทางฝนโอ้ยตายละตายละ
ตายละตายละ
มาปีกายก็เป็นแนวนี้มาปีนี้ก็เป็นแนวนี้ <laughs>
คนนั้นไปหนึ่ง
หาที่ฮอดหาที่ซ่อนได้อยู่น้ำที่บกขึ้นว่ะ ขึ้นเลยเนาะ
แกหรือป้องกว้างก็แฟนหมอมันจะไฟเลย
มาที่ตัวเอือนนี่นะ
นี่ เนาะ ทุกคนมาฮอดบ้อนเฮาซี่อันนั้นคล้อง ซ้อนละเฮาทุกคน สาวสำเหนือนะแกล้งแท้เด้อเอาแห่มาควงนำจ้า เอ้ยสิ่งเด้อเอ้ยสิ่งสิควงแห่ แมทเฮียแล้วล่ะทีมซะ ทุกคนมีอีทากเด้อ
ทุกคนมาทีมจะเดิน
มีอีทากเขาพวกเขาเห็นทากตัวบักใหญ่สองตัว
ของว่าทำไม
นี่อันนี้พวกเขาบอนพวกเขาที่มา ซ้อนแล้วก็ควงแห่ อูอาจจะไม่ได้โซสเต็ปการซ้อนเนาะอาจจะแบบถ่ายน้องตุ๊กซ้อนเด้อเพราะว่าอูบ่เคยเห็นน้องตุ๊กซ้อนจักเทื่อ ตุ๊กไปบ้านอู้นะกับบ่ฮู้ซ้อนอู้มาบ้านตุ๊กอู้กับบ่ฮู้ซ้อนเพราะว่า มันซ้อนบ่คือกันนะแต่ละบ้านนะ
ดูบานสอนเอาเดี๋ยวค่ะ
เสียงอีหยังวะ
โทรศัพท์
โอ้โทรศัพท์ ตอนนี้พวกเขาก็ย่างนำทงนาอู้ไอสัตว์ตุ๊ก ฟาดหน้าสัน ย่างนำทงนาเพื่อไปซ่อนเนาะไป
ลงห้วยเนาะ
แคมหัวอยู่ด้านนั้นแต่เขาย่างเลาะทางนี้ไป
คืออยู่บ้านน้องสุขานะมันบ่ค่อยมีน้ำเยอะน้ำบ่อนเหอเป็นตาสวรรค์เนาะเราต้องได้ขี่รถไปใกล้ๆไปหาบ่อนสวรรค์นั่นเองเนาะ
แมนเพราะว่าตุ๊กอยู่ในตัวเมืองเด้
เพราะว่าแถวเกิดบ้านน้องสุขันเขาเจ้าเฮ็ดบางสงวนเฮ็ด
แมน
บ่อนอันนั้นหมด เลยบ่มีบ่อนสอนเราต้องขี่รถออกมานอกเมืองไกลเติบเด้อทุกคนประมาณ 30-40 หลักเลยแล้วบ่เนาะ แถวนี้ เช้าหลักเนาะประมาณนั้นเนาะนี่เนาะ
เพิ่งสภาพน้องอู้ตอนนี้
ถ้าว่าเอาน้ำเขาหน้าแถวนี้เนาะมาสอนประกวกขึ้นเขา
ตอนนี้ก็คือเราพากันไปซอกซอนก่อน โอ้ปะคุ
เนาะ
นี่เอ้ยซิง <laughs> เกี่ยมโตไปซ้อนจ้า เกี่ยมโตไปบ้านแห่อยู่ในนี่ก็คือจะมีแห่ก็มีข้าวของลูกของกิน
ตื่นน้ำกองเอาคันเอาเดี๋ยวแก้วมาได้ค่ะโอ้แก้วน้ำคำทำกอง
อีทุกเอาโอดมากะดิ
อ๋อ
นี่
ลูกเขาไทยหน้าเหรอ
สาวสำเหนือทั้งงามทั้งเก่ง
ทีเลข
ยังบ่ฮอดบอลซ้อนไป
ทีเลขกับน้องสาวคำหนึ่ง
เดี๋ยวทอห้าฮอดบอลซ้อนก่อนซิเบิ้งนำกันว่าสาวทางซ้ำเหนือนี่ก็เจ้าซ้อนกันแนวเดอ เพราะว่าซีซ้อนคือไทยลองซานบ่แต่ว่าน้ำเป็นน้ำห้วยนะเนาะเป็นน้ำห้วยเป็นน้ำบ่เยอะเด้ออยู่สำเหนือนะ อากาศตอนนี้นี่โคตรเย็นโคตรหนาว ทั้งเย็นทั้งหนาว <laughs> ปากขนาดวันทันได้ลงน้ำนะปากยังกำละโซแบบลงนะคะนี่โอ้โห มูลอูอยู่เวียงบอกว่าปั่นเอาอากาศหนาวซ้ำเหนือไปอยู่เวียงจันทน์ได้โอ้ยอยากเอาไปเฮ้อเด้อยู่นี่ดีโพดดีเกิน
นี่ต้องลองงาน ถ้าดินตุกนะต้องแบบคนนึ่งของบิน
วิ่งเมื่อกี้เยอะถ้าทุกคนนำขึ้น อ่ะลงมึงดู เลิกบ่
ทำไม
เนาะแต่ว่ามันคุ้นแล้วคือสิเลิกเนาะ ลงไปก่อน อันนี้เพิ่นเอิ้นน้ำมันเด้อไอ้สิ่ง
น้ำซ้ำ
น้ำซ้ำ
ได้หมานเด้อ
<laughs> ซ้อนอะไรซ้อนน้ำเค็มแบบนี้ว่ะ อ้า น้ำเย็นมากเลย โอ้เอาตีนใส่แล้วนั่นตีนเยียบเยียบเยียบ โอ้เย็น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 
ชุดเครื่องเลย
ได้บ่
ได้
ได้ป่ะ เอ้ยสิ่งว่าอัน อุ้ยนี่นี่ได้ใส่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  นี่
มันดู
หวานดู
เม็ด
เพิ่นบอกว่าคันแบบว่ามันอัน มันน้ำคุณสิให้ซ้อนใดๆแม่นบ่ อู้เก็บผักกูดเก็บผักกูดเมื่อ
ก็ได้ วันนี้ไป
ต้องซ้อนแล้วเดี๋ยววันนี้บ่ฮู้ มันบ่โอ้เพิ่นซ้อนน้ำเค็มอ๋อ
ที่ลำแพงเขา
<laughs> ตอนนี้เย็นเข้าเย็นเข้าแล้วเนาะนี่ สไตล์เอ้ยสิ่งซ้อน
อ่อนเด้อ
แล้วว่านแห่สิว่านแนวเดินนี่
เพราะว่าน้ำหนักนี่
มันบอก แป๊บนี้ก็สิมีป่าอยู่อ่ะ
มี
อู้นี่นี่นี่
เหนียว
ตัวเหนียว
ดินเยอะๆปานนี้
นี่
เต็มครบมือ
บ่มีละ
สองตัว
น้อยโพด ตัวเหนียว
สองตัว
สองตัว นี่เขาที่มาเก็บผักอันนี้เนาะสิเลิกบ่เบิ่งนี่เบิ่งเด้อ สิมาเก็บผัก ผักกูดจ้านี่ไง นี่ เฮาช่วยเพิ่นซ้อนบ่ได้เฮาก็ต้องเก็บผักกูดนะจ๊ะ นี่ เบิ่งแม่น้ำเนาะนี่ ห่วยรู้สึกว่าคือเลิกเขาเลิกเขาเนี่ย
เลิก
ฮะ
เลิก
เนาะ
ดูเท้าของแท้ทุกคน
เนาะ
เอาตัวกุ้งน้อย กุ้งน้อย
กุ้งน้อย เราโค้งแห่มึงดูเองสิ
เดี๋ยว
สิได้บ่
แป๊บนึงค่ะอีกลูกนึงค่ะ เขาก็มาสอนนี่
ฮะ
ทำไมเขาไม่สอน
เอาตีนเหยียบให้แนวนั้น นี่ปีงบ่น้ำนี่
บอก อ่อนเด้
อุ้ยมีแต่ตัวเหนียว
เป็ดตัวอะไร
สลายมีแต่ตัวเหนียวเนาะ
ตุ้มมาเลย
กำลังมา อยากขึ้นฝั่งมากเลย
ขึ้น มาเลย
ตุก ตุกอยู่พี่ตุก อยู่พี่ มีบ่
ตัวเนี้ย
สลัดเป็นตัวเนียวเนาะ
อืม
ประพันธ์เข้าไปเอามาแต่กระเดือก
เขาเคาะมาหืม
โอ้ อุ้ยกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้ง อ้าวตก ตกหมดเลย
อืม
ฮือ
มาอย่าง
มาแล้ว
ดูดู
พูด
โอ้ลกลก
นี่
ไหลตกปลา โอ้สิพ้นหมดละ
ฝนอีกแล้ว ได้บ่ได้ป่าบ่
อืม ตัวกุ้งตัวกุ้ง
ได้กุ้ง
กุ้งอีกแล้ว
นี่
กุ้งธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ หมดละ
สอนมันอ่ะ
ฮะ
สอนบ่
บ่ฮู้สิเฮ็ด
เก็บผัก
แม่กูเก็บอยู่ อยากเฮ็ดไอ้สิ่งว่านแห่นะ
ลูกหน่อยจ้ะ
ลงนี่แหละ ตุกไปเอาเครื่อง
มันสิพูดทีเดียว โอ้ มันอยู่ล่องนี้ล่องพุ่น
เอากูแดกูจานน้ำ
นี่ปลาปลา นี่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 โอ้แต่ อุปลาเข่ง หาลงโลดตุกเอ้ย อะ
ตัวเนี้ย เม็ด
นี่อย่างโอ้
อ๋อ
นี่อย่างกุ้งตัวนึงอีกโอ้ยเฮีย
เสื้อ
นี่อยู่นี่แหละแถวๆนี้แหละ อ๋อ เห็นปะ หมดเอ๊ะ
หมด
แล้ว
นั่นสิสู้แหให้เบิ่งเด้อ
มาโซแห่วันนี้ จักน้อยก่อนเนาะ
เออ
น้องตุ๊กโซสเต็ปการซ่อนแล้วเด้อ นี่
แต่อย่าคาดหวังนำเขาเด้อ
เออต้องเอาตีนเคลียร์อันนั้นเออนี่ เอาตีนเคลียร์บางหินออก ใส่เบิ่งดู
จะได้บ่ได้ก้อนหิน
ปลาดิโท
ก้อนหินล้วนๆ
ก้อนหินล้วนๆบ่มีปลาผสมเลยเนาะ
<laughs> อยากจะเห็นปลาก็อยากเห็น
นี่ มีบ่ไอ้ซิง
อ๋อ
บ่ ตอนนี้ก็คือฝนตกแงะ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 อยู่เนาะ
ความเย็นอ่ะนะ
เนาะ
มันแบบ
ต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้
โอ้โห ขนาดเบิ่งเอาหน้าไว้นี่
อะไรจะเป็นเตอร์
ได้บ่
ไม่ตัวอะไรไม่ได้ตัวอะไรเลย
ลองตุกได้ไหม
ก้อนหินค่ะ ก้อนหินนี่
เฮ้ยตัวหนึ่ง <laughs> แมงเหนียว
เหนียว
น้องตุ๊กเขาได้แมงเหนียวเด้อ
โอ้ยจะลอกดำน้ำ
ได้ไหม บ่ได้
ได้ตัวอะไรเลย
<laughs> ไป อยู่สำเหนือนะทุกคนมันจะแบบเขาบ่สามารถแบบว่าไปซ่อนตามใจเขาอยากไปได้เด้อเพราะมันมีเขตห่วงห้ามแบบเขตนี้จะซ่อนได้เขตนี้จะซ่อนบ่ได้เนาะเพิ่นจะแบ่งเป็นเขตแบบ สงวนแล้วก็เขตแบบว่า อ่ะให้เราซ่อนสินะ อนุญาตให้ซ่อน นี่ ไอ้สิงกะ ได้บ่ไอ้สิง ตัวน้อยๆ เบิ่งน้องตุกดู
ได้ตัวเดิมมั้ย
<laughs> น้องตุกเป็นพวกบูฮูซ้อน ต้องให้มาซ้อน
นี่ได้อยู่ได้
ใส่
อีเหนียว
ได้สิอีเหี่ยว
นี่อีเหนียว
บ่ค่อยสิไปซื้ออยู่ต่างทางบ่จักนี่
สงสัยอยู่เด้
นี่ทุกคนตอนนี้ไอ้สิงกำลังซีว่านแห่เด้อ อู้ยังเห็นไอ้สิงว่านแห่สุดๆเลย อู้ก็สิลองว่านนำเนาะ <laughs> ไอ้สิง
รักบ่สิงนี่นะ
บ่เลิก เลิกแต่มองเจียหันหน่อยนึงเบิ่งกะฮู
วิ่งอะไร
เออมัดวิ่งไว้ก่อน นี่ ไอ้สิ่งน่ะเฮียนนะเฮียนรุ่นเดียวกันกับอู้กับตุกเด้อแต่ว่าอายุอะไรก็อู้2 ปีอู้ก็เลยเอิญเอื้อยเนาะตุกบอกอู้ว่าเอิญอีรอดว่าสิซึ่งอู้เป็นคนมีมารยาทนะก็เลยบ่เอิญ
โอ้
บ่คือตุก <laughs> ว้าวนี่
ฟังก่อนนะ
เอาอยู่ค่ะยาก
อ้าว มันยังบ่ลงซ้ำ
ไหนหรือเปล่า
แห่เบาอ่ะ เอาไหมเอาไหม
นี่เดี๋ยวคุณแม่
เด็กพวกนี้แหละ ม่านไหนวะว้าว ป้าแห่แตกสะสะเลย ตั้งว่านลิ้นสิวะนี่
เราไม่ไว้ก่อนมาบ้านหนู
มันลงพัดพื้นแล้ววะ
อ๋อ
ทำไมเราไม่ได้ปลาเลย
ป่า
แถวนี้บุมีเนาะ
ฟังวันหนึ่ง
ไปควงวังสงวนดูเนาะ
จริงไหม
ว่าให้สิ่งซ้อนก่อนเออว่านก่อน ว้าว สุดยอด ได้ปะตก
มา
โอ้นุ่งเรา โอเคเร็ว
ได้ป่ะ อุ้ยอุ้ยปุ๊บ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 
ไม่มีตัวอะไร
ไม่มีตัวอะไร มันได้ตัวอะไรเหรอพี่สิง
หนึ่งขวางวันหนึ่ง
ฟ้องเป็นสมอ
ไม่จำ
ฮะ
ไม่เอาก็สอนถึง บอกนี่อยู่จะสอน
เออ โอ้แต่
โอ้ระวัง
ไป ตัวดีตุก เอาเพื่อข่าไม่ฮะเนี่ย ไอ้ดี โอ้โหขาไม่บอกแล้ว
ไหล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 
ไหลไหล ตุกโทรศัพท์ตุก โทรศัพท์เธอ นี่นี่ได้ปลาได้ปลาได้ปลานี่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  อยู่นี่นะเห็นปลาน้อยๆเมื่อกี้มึงทบไปว่ามันลงแล้วบ่จัก ตัวนึงน่ะตุกแท้ๆ
แบบ
เมื่อกี้น่ะมึงทบไปว่าไม่มันอะไรแล้ววะ
เอามัน โทรศัพท์กับย่ามัน มันออกแล้ว
เนาะ มึงชอบเมื่อกี้เด้เสี่ยว เอาเมื่อเอาเมื่อ สาวสำเหนือ อีอ้อเป๊ะ
บ่ม่วนบ่เอ้ย
<laughs>
น้ำไหลๆเดี๋ยวกว่า
แล้วเราก็เป็นหัวนี่ เราอยู่ขวาง
เออบูฮูควง
ผู้ฟัง
เออ
เคยซิงสอนนี่
ควงเดี๋ยวเจ้าคนดู มา ให้วันนี้ ให้เราหน่อยก่อน
ทบทบทบ
มีแต่ ให้เราเดี๋ยว
เฮ็ดเกาะสักแขนซอกสอนมันก็ได้สิ
นี่ไง
เออ
จับ
จับ
เออ
ฟาดสักกระซอกหวนตีนมันขึ้น
นี่คือการสอนเหรอ
อันนี้ นี่คือการสาวซ้อมเหนือสอนสาวล้องสันบานแห
แค่นี้วันนี้นะ
เออ
โมเมน
โมแมน
เดี๋ยว
เออมั่งเลย
นี่เออ จับจับโอ้เอา
จับจับจับตีมันเดี๋ยวมันเฟิง นี่คือการสาวเหนือ ไปแล้ว บรรยายไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยวนี้น้องอูกำลังจะ
เดี๋ยว
คว้างแหนะคะ
ได้
เออ
เออ
หวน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  ฟืดฟืดตีนมันคืนแม่
จับ
จับเบื้องหน้าน่ะจับ
มึงนี่เออ
เออ
นั่นเออ
ฟัน
เออ
เอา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 เลยเอาเลยเอาเลย หนึ่งสองสาม โอ้ยโอ้ย ดึงแหกูดัน
ได้ป่าซะเด้อเด้อ
ได้ป้าเสือว่าอีอูหมานแท้ เปะ
เปิดอับอา
เปิดอา
เปิดจากการนั้นแห่กับโบ พึ่งเลย ส่งเงาคือซิบได้กินแล้วแหละนอกจากหาโน่ ไป
จับอันนี้
ของไอ้สิง
คอยกินก่อน
เออเอามา เออสอง โอ้
คนน้ำ
บ่มี
แม่สักโตกับบ่มี
บ่ได้เว้ย
เพื่อนเพื่อนออกมาคือว่าที่ทางเหรอ
เออ ไม่ได้เลย
อืมป่าตั้งคำทั้งนี้ป่า
เป็นบอก
อ๋อ
เออตอนข้ามมักมีให้ได้
โอเอ็กคือ
เนาะ นี่ทุกคน ปลาดิปลาคอ โอ้โหปลาคอ ไปอาศัยเถอะนั่นไว้ เออ
สเต็ปการซ่อน
สมแบบ กำหัวมืดห้างกำห้างมืดหัว
จะหน่อย
ปลาน้อยกลางคืนเนาะปลาก็สิออกเนาะ
ออก เอาหัวไตมาฟอร์มเลยนี่
โอ้ยสิ่งที่ปลาคอมึงไงตุกตุกมึงขึ้นมาพี่สตุกเอ้ยพี่ มองไอ้เขามอนี่ซ้อนไปละเดสันมา พี่เข้าไปในป่าลึกๆเนาะแล้วก็เอาตีนเหยียบน้ำ บ่ได้ตีตัวนี้ <laughs> ได้อีกแล้วโอ้ ใส่ นี่อันนี้ปลาเดี๋ยววะ
ปานปลาแฟก
ปลาขาวปลาแฟก
เดี๋ยวหาทำไมไม่ได้นะเขาสักที
<laughs> ตุกยังบ่ได้ปะนี้
เธอซ่อนซ้าไง
ไอ้ฉันไม่ได้น้ำดูเธอสิ
เธอ
ฉันได้แค่แมงอีเหนียว
ทุกคนหลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำเนาะหุ่นตุกกระซอนอยู่นี่โอ้ขึ้นมานี่เฮามาเจอสวนกะหล่ำของชาวบ้านเนาะป้างามแท้งามว่า กะหล่ำเมิดมึง
ให้หูไปเลยเด้อ
นี่ ป้า โอ้มีกา โอ้เบาแท้ได้คิดแท้ได้ <laughs> นี่คือสวนกะหล่ำปีของบ้านกลางเมืองซำเหนือแขวงหัวพันเนาะทุกคนบ้านกลางนี้เป็นบ้านที่เขาเจ้าปลูกกะหล่ำปีใหญ่ที่สุดในซำเหนือเนาะแล้วก็สิมีการแบบว่าเปลี่ยนเพียนกันไปขายอยู่ตลาดเนาะปีมื้อนี้บ้านนี้เอาไปขายมื้อหน้าบ้านหน้าอันเฮือนหน้าเอาไปขายประมาณนี้นะไปขายอยู่ ตลาดเมืองซำเหนืออะไรเนาะอันนี้ก็อยู่ตีนภูเนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นทุ่งนาของประชาชนติดอยู่แคมแม่น้ำซำเนาะ <laughs> หลังจากที่อูแบบถ้าเอ้ยสิงกับตุกซอนอูเก็บผักกูดได้จนสิเต็มถุงแล้วคุณนะ มีอันแมงกะบี้หลายหลายเดี๋ยวว่าบ่ฮู้ว่ากล้องจับภาพได้บ่นี่ นี่ งามแฮงส่วนกะหล่ำเราก็เก็บผักได้เยอะมากนะทุกคนแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันแล้ว นี่ ใส่ น้องตุกได้อู้ได้อยู่ในตุก เนาะ
ได้
โอ้
หักบ่ได้ตัวเยอะหรอก
นี่ ของไอซิงนะแหงใด
ไปเลย
นี่อันนี้ของไอซิง ได้เขียดได้ปลาได้ตัวเนียวได้ตัวกุ้งโอ้ครบสุดนี่
ส่วนเรานั้นเกือบไม่ร้อนแรง
พอกินแล้วตี้สองคนไอซิง
พอแล้ว
อ่ะ น้องเสือสาวนุ่ม95
หวนคืนอดีตนะเฮียน
สองคนนั่งกินของตัวเองเนาะโอ้กินของตัวเอง <laughs> ผักกูด เขาจะเอาไปคั่วเสื้อเตยเนาะ ตอนนี้พวกเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วเด้อเพราะว่ามาดนเติบละดน2 ชั่วโมงแล้วบ่2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงละ ซ้อนเลาะไปเลาะมา ป้าเอ้ยสิ่งความข่าว
โอ้ความดำของเขา
ข่าวได้ข่าวว่า ทุกคนไทยสำเหนือนี่ผิวที่ขาวเด้อ ส่วนน้อยที่ดำนะ เดี๋ยวเว้นน้องตุกเนาะ เอ้ยสิ่งนี้คันท่าไปอยู่เวียงนี่แห้งสีขาวแหละเนาะ
ขาว แล้วก็ตุย
เห็นบ่ ขนาดอยู่บ้านแบบ ไปให้ไปนากันยังขาวเนาะ
บ่ได้ซ่าอันเดอร์เลย
เออขาก็ไปทานเลยเห็นบ่ ธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมศาสตร์
มาสั่นยังบ่เจอ
เออ
หนายังบ่เต้
หน้ากับโบแตง แต่ว่าผิวดีอีหลีเด้พื้นฐานผิวดีแหง สังเกตเบื้องขาโอ้ยต้องว่านั่นทุกคนแบบมันขาวแหงนะ อูกับบละสายตาเลย
เอาแล้ว
<laughs> เป็นไงตุกมวนบ่
มอด
เฮาสิไปคั่วผักกูดแล้วก็เฮ็ดอ้อโอโลดกินเนาะ
เตือน
เดี๋ยว
อโลดเครื่องซ้อนเนาะ
ทุกคนไปเบิ่งที่ซองน้องตุกเด้อน้องตุกเฮ็ดอ้อโอโลดให้อู้กินเด้ออู้สิบ่ได้เฮ็ดดอกเพราะว่ามาซำเหนือเราบ่อยากเฮ็ดหยังหั้นนะบ่อยากเฮ็ดของกิน เฮ็ดอยู่บางอันแต่ว่าส่วนหลายคันอยากกินแบบของซำเหนือแท้ๆละให้แม่กับตุกเฮ็ดให้กินเนาะจังค่อยสิได้กินแบบรสชาติของซำเหนืออีหลีหั้นนะ
เฮ็ดอันอ้ออโลเสื้อตะเหนียวเสื้อผักหลาย
เอ้ย เออ
พูดนี่เด้
นี่แล้วอู้กะสิเฮ็ดครัวผักกูดนี่ใส่เตยเนาะลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
ๆจะบอกวิธีให้น้องอูเฮ็ดเนาะ
โอเค อ่ะทุกคนพาทุกคนมาเบิ่งเอยสิ่งซ้อนแล้วกับเบิ่งเอยสิ่งวานแห่เนาะ แล้วพวกเราก็สิพากันเดินทางกลับละ ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราให้คลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย
แต่ส่วน